<laughs> ทำไมต้องพูด
เอ้ย คือบ่มาแนวมาใส่ล่ะ
ยายเก็บมาแข้งนะคะ พูดดิ
พูดแท้
พูดนะแม่
แท้เก็บมาแข้ง
<laughs> เก็บปักแข้ง
แข้งไปขาย
<laughs>
ว่าจะแก้ทิ่ม ไปให้ยาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมด้วย สวัสดีค่ะ <laughs>
นอยังนอสังไทยบ่
นอบงหวาน
แก้ทิ่ม
มะเขือพวงไร้หนามนะคะ
ตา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 
แก้ถิ่มเบิดแล้วบ่ บ่มาเก็บเนาะ บ่ได้เข้าสวนโดน
หลายครับ
มะเขือพวงไร้หนามนะคะ ยายก็พูดดิ สวัสดีค่ะหรือยัง
ยัง
<laughs> ข้างบนนี้นะคะ ว้าว สวยมากเลย โอ้ย หลุดไปละ
ตลาดหลาย ไม่ได้ขาย
ที่ตลาดหลายฉันบอกคือบ่เห็น
งามคัก เขากับ
มะเขือพวงไร้หนามนะคะ ดูนะคะ ไม่มีหนามเลย มันขึ้นเองนะคะเนี่ย ไม่ได้ปลูก
มัดบ่ คุณพกในอยู่ปุ่น มาเก็บเอา
อายาย ต้นหนึ่งได้ตั้งเยอะนะคะ
ตรงตับหาตรงมาใส่เด้อนี่
ยายยังเก็บเอาไม่หมดนะคะเนี่ย ต้นมะพร้าว บ้านสวนนะคะ